เป็นหมอดูพลังจิต หมอดูตาทิพย์ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะดูดวงแบบพลังจิต ติดต่อผมได้ที่ Line @POPATAS 2021 นะครับ พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ POPATAS 2021 25 นาที 4 คำถามจะได้คำตอบที่แม่นยำ ที่สำคัญที่สุดคุณผู้ชมอาจจะตั้งคำถามว่าจะรวยเมื่อไหร่ ทำอะไรแล้วรวย อยู่ที่ไหนแล้วรวย จะมีคู่แท้ไหม หรือว่าคดีความ หรือเป็นหนี้บัตร หนี้บ้าน หนี้รถ หรือหนี้นอกระบบ เราจะหมดหนี้ด้วยวิธีใด จะหมดไหม บางครั้งถ้าเราไม่รู้เลย เราก็จมอยู่กับความคิดเดิมๆ ชีวิตก็หาทางออกไม่เจอ ที่สำคัญการดูดวงกับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังในการไต่ตรอง เพราะว่าการดูดวงกับผมจะไม่ใช้วันเดือนปีเกิดไม่ใช้เวลาตกฟาก เพียงแค่คุณผู้ชมแค่เปิดใจ เปิดใจเยอะๆ ยิ่งเปิดใจยิ่งแม่น ยิ่งเปิดใจคุณผู้ชมจะได้คำตอบที่แม่นยำที่สุดเลยครับ เพราะว่าการดูดวงผมก็จะเป็นการดูดวงแบบใช้พลังจิต คือการถอดจิตนะครับ